สวัสดีครับ เล็ก Greasy Cafe นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือทำเพลงถ่ายรูปบ้าง แล้วก็เป็นนักแสดงครับผม เราเราว่ามันเริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆมั้งหมายความว่า เราได้เห็นแบบพี่สาวเราอะไรเงี้ยเล่นดนตรีแล้วเขาก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนเขาอะไรเงี้ยผมยาวๆฮิปปี้ฮิปปี้อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกแบบเออเล่นดนตรีมันเท่ดีนะตอนเด็กๆอะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คิดว่า วันหนึ่งมันจะต้องเกิดเป็นแบบ ทำจริงจังแบบทุกวันเนี้ยในทุกวันเนี้ยนะฮะแบบงานงานของเราอะครับเราแค่รู้สึกว่า เราเล่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเรา อย่างซื่อสัตย์มากๆแค่นั้นเองอะครับเราว่าจริงๆเลยอะฮะมาจากตัวเราเลยว่าเราว่าเราเจอเรื่องอะไรเจอเรื่องอะไรมาแล้วแบบ มันมีผล กับจิตใจเรามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบ มันเหมือนกับอย่างที่อย่าง เอาง่ายๆว่าสมมุติว่าเราเรามีความรักที่ดีมาโดยตลอดเงี้ยครับแบบตั้งแต่เด็กหรืออะไรเงี้ยเราว่าเพลงเราไม่ใช่แบบนี้แน่ๆฮะเราไม่เราเพลงของเราอะครับมันเป็นการที่แบบเราแค่เล่าให้ฟังเราเจอเรื่องแบบนี้มาจริงๆเพราะฉะนั้นอัลบั้มหนึ่ง สอง สามที่ผ่านมาครับมันเป็นการแบบอัปเดตข้อมูลชีวิตมากเลยครับว่าเออช่วงชีวิตตอนนี้เราไปเจออะไรมาเราเจอเรื่องอะไรบ้างสนุกหรือเศร้าหรืออะไรแค่ไหนอะไรเงี้ย
ความบังเอิญที่รถฉันเสียฉันเลยต้องยืนข้างเธอและตัวแสนเปียก ทำไมเธอต้องมองฉันเหมือนฉันคงต้องตายถ้าไม่ได้รู้จักเธอ
เราว่ามันคงมันคงฟังแบบสะสมไปเรื่อยๆอะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีวงไหนที่แบบ โอ้โหแบบว่าเป็นวงในดวงใจหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีหลายๆวงที่ชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีก็มีแบบ อย่างอ่ะง่ายๆอะไรอะ Damien Rice
And so it is, just like you said.
Radiohead Coldplay อะไรเงี้ยก็ชอบมากอะไรเงี้ย Snow Patrol อะไรเงี้ยครับแต่ไม่ได้พยายามแบบว่าเฮ้ยชุดเนี้ยเราอยากทำเราอยากเป็น Coldplay มากหรือชุดนี้เราอยากเป็น Snow เราว่ามันไม่ไม่ไม่ใช่วิธีการทำงานแบบเราอะครับเราว่าช่วงแบบ ช่วงพี่ใหม่เจริญปุระหรือพี่หนุ่ยอำพลอะไรเงี้ย ที่พูดว่า นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รัก และหวังดีอะไรอย่างเงี้ยคือเราว่าเนื้อมันแบบหรือแบบของพี่ใหม่เพลงแบบเธอรู้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
เธอรู้หรือเปล่า
แบบที่คนคนหนึ่งคอยคอยอย่างไม่มี คนคนนั้นที่จะกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่าเนื้อเพลงในช่วงช่วงนั้นนะครับมัน มันแข็งแรงมากอะครับอืมคือแค่อ่านอย่างเดียวก็ก็รู้สึกได้แล้วอะแล้วด้วยแบบเมโลดี้ประกอบอะไรเงี้ยมันทำให้ส่งเนื้อของเขาไปแบบ ไปอยู่ในใจของหลายๆคนอะไรเงี้ยครับ
ต้องคอยแค่คนที่ไม่มีวันกลับมา
อย่างตอนเด็กๆเวลาเราฟังอะ ทำไมเราเรารู้สึกกับเพลงหลายๆเพลงที่เป็นเพลงฝรั่ง เรารู้สึกว่ามันเศร้าหรืออะไรโดยที่เราไม่รู้เนื้อกันเคยเคยเป็นไปฮะ เราว่าเพลงอ่ะมันมันสำคัญที่บรรยากาศด้วยอะครับ เสียงแต่ละเสียงหรือแบบบรรยากาศที่มันอยู่ในเพลงเพลงนั้นน่ะ เราว่ามันมีความสำคัญมากที่ทำให้เราอ่ะรู้สึกรู้สึกไปกับเขาได้ Fix You มั้ง Fix You ของ Coldplay อ่ะเราว่ามัน เราว่า Coldplay อะครับพูดไม่ยากมากคำคำของเขาอะแต่มันกินใจ แล้วด้วยวิธีการเล่าเรื่อง เรารวมไปถึงการสร้างดนตรีด้วยอะฮะในแบบเพลงก็จะขึ้นมาน้อยๆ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 ไปเรื่อยๆแล้วก็เล่าไปเรื่อยๆจนตอนหลังมันพีคสุดแล้วแบบดนตรีมัน มันมันพีคอะครับอืมเราว่า มันจับใจมากอะอืม
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse? Lights will guide you home and ignite your bones, and I Will try to fix you. And high up above or down below, when you're too in love to let it go. But if you never try, you'll never know just what you were. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you.
เราว่าข้างในใจเราอะ มันอยากทำมากแต่เพียงแต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะได้ทำจริงๆพอทีเนี้ยมันมีโอกาส มาอยู่ตรงหน้าเราโดยการแบบชักชวนจากลุงรุ่งโรจน์อุปถัมภ์โพธิวัฒน์นะครับแล้วก็เลย เออลองดูก็ได้มั้งลองจริงๆคือคือตอนแรกลองแล้วยังถ่ายรูปอยู่นั่นคือทำแบบ compilation ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองอันนั้นมันเป็นแค่เพลงเดียวก็ยังแบบว่าใช้เวลาน้อยอะครับไม่ต้องใช้อืม แต่พออัลบั้มหนึ่งแล้วมันคือแบบ ไม่ได้แล้วฮะ เรา เราต้องเอาชีวิตไว้อยู่ตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเราเป็นคนไม่ไม่ค่อยฝันมั้งครับ อืม เราไม่ว่ามันข้อดีข้อเสียอะไรแต่มันเพียงแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่า วันนี้ทำอะไรจะทำอะไรสมมติว่าวันนี้เราจะแต่งเพลงก็แต่งเพลงให้มันดีที่สุดไปเลยเราไม่เคยคิดว่าเพลงนี้จะต้อง เป็นเพลงที่แบบ คนจะชอบกันหรืออะไรเราแค่คิด เป็นเรื่องๆไปอะครับไม่ไม่ไม่ได้ฝันหรือแบบ หรือแบบเอ้ยวันหนึ่งเราฝันอยากจะเป็นนักแสดงโอ้โห ไม่ใช่เราแน่ๆเลยฮะคือถ่ายภาพกับเล่นดนตรีนะครับ ขั้นตอนการถ่ายรูปอะก็คือถ่ายไป จะส่งล้างหรือแบบเราจะมาทำ Photoshop หรืออะไรก็ตามอะจนเสร็จเสร็จอันหนึ่งอะรูปก็ถูกกระจายออกไปสมมติว่าถูกตีพิมพ์ในหนังสือใช่ไหมฮะคนก็จะมาแบบ มาคอมเมนต์ในตอนหลังว่าอ่ะชอบไม่ชอบเราว่าเพลงก็คล้ายกันแต่เพลงอ่ะมันดันได้ได้เปรียบตรงที่แบบมันมีมันมีเล่นสดด้วยไงครับ พอเล่นสดเนี่ยเราจะเห็นคนดูเลยว่าเขารู้สึกยังไงในแต่ละเพลงแต่ละเพลงว่าเขารู้สึกยังไงเขาสนุกหรือเขาร้องไห้ฟูมฟายอย่างจริงจังหรือเขานั่งนิ่งมากๆหรือแบบเขาตะโกนเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมีโอกาสตรงนั้นมันคือการได้เอาเรื่องในใจของเราออกไป แต่เรื่องที่แปลกประหลาดมากๆซึ่งแบบ เราตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นมากในช่วงแรกนั่นคือ เรื่องในใจของเราอะ ซึ่งบางครั้งมันแย่มากหลายๆครั้งมันแย่มาก มันดันไปเกิดกับคนอื่นได้อะ นึกออกไหมครับแบบสมมติว่าเพลง อ่ะเพลงฝืนก็ได้อะ คนอื่นก็เคยมีประสบการณ์อย่างนี้เหมือนเราอย่างเงี้ยเรางงแล้วเราตกใจมากในช่วงแรกๆครับว่าว่าเขาแบบเออเขาก็เจอเรื่องแบบแบบนี้มาเหมือนกันนะซึ่งมันคล้ายกันมากอ่ะคนนี้ก็เจอคนนั้นก็เจอคนนู้นก็เจออะไรอย่างเงี้ยมันจน จนในทุกวันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ายกตัวอย่างไอ้กลับมาเพลงฝืนนี่ครับมันกลายเป็นเราเราไม่ได้เป็นเจ้าของเพลงคนเดียวแล้ว มันกลายเป็นทุกๆคนน่ะ ที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้เป็นเจ้าของเพลงกันหมดเลยนะอืม มันกลายเป็นแบบ โอ้โหมัน มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากครับสำหรับเรานะ
จากนี้ ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่และฉันอบอุ่นใจ และหากวันนี้คือวันสุดท้ายขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา
เราอะไม่เคยกล้าคิดเลยดีกว่าว่า มันจะทำให้ใครรู้สึกอะไรได้ เพราะในเพราะในช่วงเวลาที่เราทำเราพยายามทำในสิ่งที่เรารู้สึกออกมามากที่สุดแต่เราอ่ะไม่เคยหวังกล้าหวังผลหรือกล้าแม้แต่จะคิดว่า คนอื่นจะต้องรู้สึกแบบเราจะต้องรู้สึกคล้อยตามไปกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือกับหรือกลับกลายเป็นทำให้เรื่องที่แย่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับเราทำให้คนคนหนึ่งลุกขึ้นยืนได้และใช้ชีวิตได้ต่อไป เราไม่เคยกล้าคิดเรื่องอะไรแบบนี้เลย สมมุติเวลาที่คนเราอะรู้สึกแย่ รู้สึก รู้สึกดาวดีกว่าอะรู้สึกดิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะอยากฟังเพลงที่มันดิ่ง หรือเปล่าไม่รู้เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าอันนี้คือที่เราเข้าใจนะเพราะอาจจะรู้สึกว่า เรามีคนที่เข้าใจเราน้องคนหนึ่งที่เราไปเล่นงานแบบงานโคตรอินดี้แล้วก็เป็นแบบทอมทอมอะไรเงี้ย แล้วก็เดินมาบอกกับเราว่า หนูโกหกพ่อมาตลอดว่าแบบว่าเรียนจบอะไรเงี้ย ขอบคุณเพลงประโยคบอกเล่ามากแล้วเขาก็เดินไปเลยแล้วเราแบบเราอึ้งมากอะไรเงี้ยแล้วแบบเราอยากถามอะไรคำถามเขาอีกอะแล้วจังหวะเขาลืมปากกาหรืออะไรไม่รู้แล้วเขาเดินกลับมาเราบอกว่า เราอยากรู้มากเลยว่าหลังจากที่ ที่เล่าให้พ่อฟังแล้วอะ แบบพ่อด่าหรือพ่อดุหรืออะไรหรือเปล่า เขาบอกว่าพ่อไม่ได้ด่าหรือดุเลยพ่อกอดเราบอกว่าสู้ๆนะลูกเราแบบ เรากอดเขาเลยอะ แล้วเราก็น้ำตาไหลเขาก็น้ำตาไหลอะไรเงี้ย
เรา นั้น เป็นเพียง ส่วนหนึ่ง เธอ ฉัน เป็นเพียง ส่วนหนึ่งที่เป็น เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ ขาดหายไป อาจไม่มีการเชื่อมต่อ ของสิ่งใด แม้แต่เธอกับฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิด ข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียทีถ้อยความที่มี ที่เธอ รู้สึก ต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป อาจไม่มีฉันอยู่
ก็เราจะเล่นเพลงสิ่งเหล่านี้นะครับเรา เราว่าเพลงนี้มันเป็นหนึ่งในเพลงที่ บอก ความเป็น Greasy Cafe มากที่สุดด้วยแบบวิธีการคิดหรือคำถามในใจของเขาอะไรเงี้ยฮะมันเป็นเรื่องของการที่แบบ ตัวเขาไม่เชื่อว่า ในทุกๆคืนที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราจะเห็นดวงดาวเต็มฟ้าทุกคืนเราว่ามัน เรามามองความจริงกันบ้างเหอะบางทีอะซึ่งเราไม่ได้พูดว่าแบบความรักเป็นสิ่งไม่ดีเราว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันก็มีผลต่อแบบ คนทั่วโลกอะนะครับมันมีผลต่อจิตใจมากๆอะไรเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าความรักที่ดีอะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับคนทุกคนหรอเราว่าไม่จริงหรอก เธอเคยเชื่อไหมเราต่างเกิดมาเพื่อใคร คนหนึ่ง ทุกคืนวันที่มีชีวิตเพื่อกัน และกัน เธอจะรักเขาแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้ และเธอยังรักแม้วันที่เขา สลายไป เคยได้ยิน เรื่องพรหมลิขิต บ้างไหม ว่าเธออาจต้องเดินทางที่ไกลแสนไกล เพื่อใคร คนหนึ่ง เธอกับเขา จะแบ่งปันอากาศ หายใจ และจะใช้ ทุกวินาที ร่วมกัน ไม่ใช่แค่เธอ ไม่ใช่แค่เขา มีอีกหลายคนเชื่อในสิ่งเหล่านี้ที่เธ
กับเขา และอีกมากมายเรียกว่าความรัก ที่ช่วยเคลื่อนโลกใบนี้ หมุนไป ทำให้ยังคงหมุนไป เธอ จะรักเขาจนหมดลม หายใจ และเธอยังรักแม้โลกจะหยุด หมุนไป ไม่ใช่แค่เธอ ไม่ใช่แค่เขา มีอีกหลายคนเชื่อในสิ่งเหล่านี้ ที่เธอกับเขา และอีกมากมายเรียกว่าความรัก ไม่ใช่แค่เธอ ไม่ใช่แค่เขา มีอีกหลายคนเชื่อในสิ่งเหล่านี้ ที่เธอกับเขา และอีกมากมาย เรียกว่าความรัก ที่ช่วยเคลื่อนโลกใบนี้ หมุนไป ทำให้ยังคงหมุนไป แต่ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน แต่ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่แค่ฉัน ที่เชื่อว่าดวงดาวจะมีเต็มฟ้าทุกคืนแต่เราต่างเกิดมา เพื่อให้คนคนหนึ่ง ทำร้ายและกลืนชีวิตเราไปไม่ใใช่แค่เธอ อาจยังมีฉัน ที่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความฝัน และจะไม่มีวัน ที่ฉัน จะยอมเพลอใจ อ่อนไหวไปกับสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ ที่เรียกว่าความรัก
อ่ะเคยมีคนถามเราว่าเวลาเราร้องเพลง เรายังรู้สึกกับเพลงเพลงนั้นหรือเปล่า แบบยังรู้สึกอยู่ไหมอะไรเงี้ยเรารู้สึกนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ทำร้ายเราแล้ว ทุกครั้งที่ร้องจะรู้สึก มากมายเหมือนกันแต่ว่าเราอ่ะก็ไม่ได้พยายามที่จะแบบ เราจะเป็นคนแต่งเพลงเศร้าให้เศร้าที่สุดไม่ใช่นะไม่ไม่ใช่ความตั้งใจในการทำงานของเราเลยเราแค่เล่าเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นแค่นั้นอย่างที่เคยพูดนะครับแต่ว่ามันมีเพลงแบบหนึ่งที่เราอยากทำและเราได้ทำแล้วคือเพลงการแบบให้กำลังใจคนนะครับ คือเราเราได้ลองทำให้ปามี่ก่อน คือคือไม่ได้ลองทำหมายความว่าปามี่อ่ะเขาอยากได้เพลงแบบนั้นแล้วเราไม่เคยคิดว่าเราทำได้ แต่ในที่สุดแล้วโอเคก็ทำขึ้นมา แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออเราเราก็อาจจะทำได้เหมือนกันบางมั้งอะไรเงี้ย
เราต่างมีพรุ่งนี้ที่รอเราอยู่เหมือนกัน และวันนี้ที่รังเราไว้เช่นกันด้วยอดีตปัจจุบัน ที่แตกต่างกัน
เอางี้ดีกว่านะ บางวันอะสมัยก่อนนะครับ เราขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในเมืองแล้วแบบรถติดมากตอนวันอะไรเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่แบบเรายัดหูฟังเข้าหูแล้วก็เปิดเพลงแบบอ่ะสมมติว่าฟังเพลงแบบเพลงช้าๆเพลงแจ๊สหรือเพลงอะไรก็ได้มันเปลี่ยนเลยนะภาพมันเปลี่ยนเลยนะสำหรับเราอะสิ่งที่เกิดขึ้นมันแบบ ช้าลงทันทีแล้วเราก็จะแบบเออเข้าไปเรื่อยๆอะเพราะฉะนั้นเราว่า ดนตรีหรือเสียงเสียงดนตรีอะครับหรือเสียงต่างๆมีผล มีผลต่อแบบ ต่อคนอะแน่นอน ไม่ว่าจะมากหรือน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เราว่ามันมันกลายเป็นแบบสวนทางมากเลยเพราะว่าในในเวลาที่เราที่เราเล่นดนตรีอะครับ ซ้อมเล่นสดหรืออะไรก็ตามอะ มันจะเกิดเสียงรอบตัวเราเยอะมากครับเพราะฉะนั้น สำหรับเราอะนะครับ เรารู้สึกว่าเดซิเบลแห่งความสุขหรือเสียงที่ทำให้เรามีความสุขน่าจะเป็นความเงียบก็ได้นะ คือแบบ เราไม่อยากได้ยินอะไรแล้วอะเราอยากให้มันนิ่งที่สุดนะครับอืมสมมติว่าเลิกคอนเสิร์ตมาอยู่บ้านก็คือ ไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้อะไรแล้วครับก็อยู่นิ่งๆแบบเงียบๆนั่นนั่น เราว่านะสำหรับเรานะ เป็นแบบนั้น